แซ่บซู้ดปาก บุ๋มปนัดดา ยันนักร้องหนุ่มคนนี้เจ้าชู้ หวั่นใจแทนไฮโซดัง เกินคาดมาก คนนี้เจ้าชู้สุดๆ เป็นนักร้องหนุ่มชื่อดังที่ถูกพูดถึงอย่างมากในประเด็นดราม่าสำหรับออฟ สุพนัทเขาเองถูกโยงเป็นนักร้องหนุ่มออ่างสร้างโลก4ใบ ซ้ำทำแฟนท้องและพาไปทำแท้ง แต่ว่าหนุ่มออฟยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวออกมาให้สัมภาษณ์ หรือโพสต์เคลื่อนไหวโซเชียลเลย ล่าสุดบุ๋มปนัดดาได้ให้สัมภาษณ์ผ่าน A-Pop Today ช่องอมรินทร์ทีวี จากประเด็นที่สืบทราบกันมาว่าหนุ่มออฟและไฮโซโบคบหาดูใจกัน แม่บุ๋มรู้เรื่องนี้ไหม กับเรื่องที่หนุ่มออฟถูกโยงเป็นนักร้องออ่าง สร้างโลก4ใบ แม่บุ๋มรู้เรื่องนี้อีกไหม แม่บุ๋มบอกว่าอันนี้ทราบมานานมากแล้ว อย่างเช่นโลกใบไหนนะ ที่ไปมอบดอกไม้ ออฟเขาบอกว่าเป็นเรื่องของการทำคอนเทนต์มิวสิกของน้อง น้องเขาขอมา เราก็ด่าเขาไปว่าไปทำทำไม ให้มันเป็นข่าว มันไม่ได้เป็นภาพบวกให้ตัวเองเลย มันมีแต่ภาพลบ เขาบอกผมเหมือนไปสัญญากับน้องเขาไว้แล้วแม่ ผมเลยต้องไปทำให้น้องเขาถามว่าคนเข้าใจไหม คนไม่เข้าใจผมหรอก แต่ก็เอาเหอะ โดนด่าอยู่แล้ว ทำไปแล้วให้เตือนอะไร เข้าใจเหตุผลเขา แต่เรื่องคาราคาซังมันไม่ควร เวลามีเรื่องมันค่อยมาบอก แล้วมาบอกตอนหลังดิฉันจะทำอะไรได้ ได้แต่รับฟังและได้แต่ด่าค่ะ ทำอย่างอื่นไม่ได้เลย เจ้าชู้ค่ะ ไม่ปฏิเสธเลยค่ะ แล้วยังหวั่นใจแทนน้องโบเลยค่ะ ถ้าให้เราไปพูดกับโบว่า โบอย่าไปคบกับมัน มันเจ้าชู้ มันก็ไม่ใช่เรื่องเรา ก็รู้สึกว่าน้องโบระวังตัวมากขึ้น ก็คือถอยห่าง แต่มากกว่านี้ไม่ทราบไม่ได้คุยรายละเอียด